ประจำมันบ่แม่นมาแล้วเราต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องหาอาชีพใหม่
ครับ อืม ครับต้องมีอาชีพเป็นตัวยืน
เพราะเอ่อแม่นค่ะต้องมีตัวหลักถ้าซั้นเราก็อยู่บ่ได้
ครับ ครับ
อ่าบ่เคยอยู่นานเนาะมันก็ศึกษาใช้เวลานานคือกัน
ครับ
มันก็บ่ต่างกับแบบสาวออฟฟิศทั่วไปเนาะค่ะใช้เวลาค่ะบ่แม่นว่าน้อยๆ
อืม ครับ <laughs> ครับ
สิมาเห็นตรงนี้มันสมบูรณ์แล้วนั่นนะ
โอ้กะแต่กี้ก็ลองผิดลองถูกมาคือกัน
แม่นค่ะ
ครับ
ขายฮอดกับข้าวอาหารตามต้ลาดนัดนั่นนะค่ะ
โอ ครับ ครับเขาก็ไปขายแล้ว
แม่นค่ะกับข้าวก็ขาย
ครับ บัดนี้เฮามาก็เลยมายึดเป็นอาชีพ
ค่ะ
ไอ้เฮ็ดผสมผสานแม่นเนาะครับเนาะ
ค่ะผสมผสาน
ครับเป็นจังไดมะขามเทศครับ
มะขามเทศ ค่ะ
คนเขาบ่ค่อยปลูกกันเด้แม่คือ
ใช่ ไอ้นี่จะทำแบบไม่ค่อยเหมือนใครเด้อก็เลยเอามาปลูกด้วยความชอบ
ครับ ครับ
คือเฮาชอบหยังเฮาก็สรรหามาปลูกค่ะ
ครับ มันเฮาขายโลจักบาทครับสำหรับมะขามเทศ
ร้อยยี่สิบ
โอ้แสดงว่าราคามันสูสีกับทุเรียนตัวนั้น
<laughs> ใช่ค่ะตอนนั้นนะสองปี
ครับตัวนี้ไก่ว่าง
ก็ไก่งวง
ครับ เอ้ย
แต่ก่อนหลายอยู่
เมื่อก่อนมันก็เต็มน่ะแล้วเต็มชั้นเต็มหยังนะใครไก่ง่วงในนี่
เอา แต่ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะครับวันนี้นะครับเป้าเฉียดจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ พี่น้องทั้งปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ มาบงนี้ได้ความรู้ครบจบบงเดียวเลยนะครับ พี่น้องเรื่องการปลูกพืชเลี้ยงการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ พี่น้องก็เดินกลับไปทำความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นนะครับ ครับ สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวพี่น้องรู้จักนะครับ
เอ่อแม่ม่นค่ะพัสมนชัยศิริค่ะชัยศิริฟาร์มค่ะ
ครับพิกัด ครับพิกัดเฮาอยู่ไสครับ
พิกัดบ้านนาคองตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลค่ะ
ครับ ฝาก ครับฝากเบอร์โทร Facebook นะครับเนี่ย
เอ่อเบอร์โทรศูนย์หกสี่ สี่หกศูนย์ หกหนึ่งเก้าห้า
ครับ
เฟซบุ๊กคู่ม่นชัยศิริฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ชัยศิริฟาร์ม
ครับถ้าพี่น้องอยากมาเบิ่งอยากมาเยี่ยมมายามมาสอบมาถามนี่ได้โยแม่นบ่ครับเนี่ย
ได้อยู่ค่ะโทรมาก่อน
แต่โทรมาก่อนเนาะ <laughs> มาวงนี้ได้ความรู้หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ
<laughs>
จุดนี้คือจุดฟาร์มไก่บ้านครับแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะเป็นฟาร์มไก่บ้านเพาะเพาะลูกไก่ขายโดยตรง
อืม ครับ เพาะลูกไก่ขาย
ค่ะโดยเฉพาะไอ้นี่มันเป็นอันไก่แม่สาวรุ่นใหม่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นแม่พันธุ์พ่อแม่พันธุ์
ครับ ครับ อืม
เพิ่งได้สี่ห้าเดือนเองมั้ง
ครับ สายพันธุ์อยู่นี่อ้วนเนาะแม่เนาะมีแต่ตัวอ้วนตัวโปเตปินะครับพี่น้อง
อ้วนบ่ อืมเพิ่นได้กินอาหารสมบูรณ์
ครับ อาหารอุดมสมบูรณ์
เอ่อเทิงอาหารเม็ดเทิงแหนแดงไงให้เพิ่นเวลาผสมก็จะใส่กะละมังนี่ถ้าอาหาร
ครับ ครับ อืม แหนแดงก็ให้เพิ่นกินน้ำบ่
แม่นค่ะกินแบบเป็ดเลยผสมแบบเป็ด
ครับ โอ้ มันสิซอยลดต้นทุนเพิ่มแล้วก็มันมีโปรตีนสูงบ่ครับเนี่ยสำหรับแหนแดง
แม่นค่ะ โปรตีนสูงค่ะแม่น
เนาะครับเนาะ
อ่าแต่ว่ารุ่นของเพิ่นนี่จะกินอาหารอ่าขุนอาหารวัยรุ่นอยู่นะเพราะว่าเพิ่งได้สี่เดือน
ครับ โอ้ ครับ
สี่ถึงห้าเดือน
ความเป็นไปเป็นมาจังใดแม่จังใดมาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานจังซี่
<laughs> มันก็ยาวอยู่ค่ะ
<laughs> เออ
ความเป็นมาอ่าเริ่มแรกก็เป็นสาวออฟฟิศอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพแหละ
อืม ครับ
แล้วทีนี้มันมันเกิดเหตุการณ์ว่าเฮาไปทำงานโดนเนาะต้องกลับมาบ้านว่ามาเลี้ยงดูพ่อแม่นะ
ครับ อืม ครับ
อ่าช่วงที่เพิ่นจะแก่เฒ่านะบ่มีไผเบิ่งเฮาก็ต้องมาเบิ่งอะนะ
ครับ อืม จังไดเราก็ต้องได้ลงมาเฮ็ด
ได้ได้ห้าใช่แล้วก็มีที่มีทางอยู่แล้วก็เลย
ครับ ครับ
เลยศึกษาเลยหันมาทางนี้เพราะว่าเฮาอ่าทำงานเอกเอกชนเนาะเฮาบ่มีอาชีพรองรับถ้ามาอยู่บ้าน
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ข้าราชการมีเงินเดือนกินประจำมันบ่แม่นมาแล้วเราต้องเริ่มต้นใหม่เราต้องหาอาชีพใหม่
ครับ อืม ครับต้องมีอาชีพเป็นตัวยืน
เพราะเอ่อแม่นค่ะต้องมีตัวหลักถ้าซั้นเราก็อยู่บ่ได้
ครับ ครับ
อ่าบ่เคยอยู่นานเนาะมันก็ศึกษาใช้เวลานานคือกัน
ครับ
มันก็บ่ต่างกับแบบสาวออฟฟิศทั่วไปเนาะค่ะใช้เวลาค่ะบ่แม่นว่าน้อยๆ
อืม ครับ <laughs> ครับ
สิมาเห็นตรงนี้มันสมบูรณ์แล้วนั่นนะ
โอ้ก็แต่กี้ก็ลองผิดลองถูกมาคือกัน
แม่นค่ะ
ครับ
ขายฮอดกับข้าวอาหารตามต้ลาดนัดนั่นนะค่ะ
โอ ครับ ครับเขาก็ไปขายแล้ว
แม่นค่ะกับข้าวก็ขาย
ครับ บัดนี้เฮามาก็เลยมายึดเป็นอาชีพ
ค่ะ
ไอ้เฮ็ดผสมผสานแม่นเนาะครับเนาะ
ค่ะผสมผสาน
ครับเป็นจังไดแม่มันตอบโจทย์ความเป็นอยู่บ่
ก็ได้อยู่ค่ะคือมันมันหนึ่งมันได้ความสุขสองมันได้อยู่กับหม้อง
ครับ ครับ
บ่ได้ไปอั่นดิ้นรนข้างนอกอะนะ
อืม
เราก็ทำเกษตรไปนำมันทำได้หลายอย่างน่ะ
ครับ
เรามีที่โชคดีที่ว่ามีที่น่ะเนาะ
ครับโอ้มีที่
ใช่เรามีที่เป็นของตัวเองมันก็เลยอั่น
ครับ มัน
สรรหาพืชที่เราชอบมาปลูกได้น่ะนะ
ครับ มันก็เลยไปได้เร็ว
ใช่ค่ะ
ครับเฮาบ่ได้ไปซื้อที่ซื้อหยังเนาะ
คือคือต้นทุนตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะ
ครับอืม
เราก็มาวางแผนต่อยอดต่อได้เลย
ครับ สำหรับคนมีที่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีจังหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะมันเป็นต้นทุนอยู่แล้ว
ครับ มันเป็นต้นทุนแบบเฮาสิไปต่อยอดจากที่จังได
อา ใช่
ครับก็แล้วแต่ผู้ใดสิปรับเปลี่ยนในพื้นที่ของเจ้าของเนาะ
ค่ะ แม่น แม่นค่ะแล้วแต่ความชอบก็คือเรามาปรับปรุงสระมาหยังนี่นะ
ครับ ครับ อืม
ก็เอาปลามาลงมาเลี้ยงนี่ค่ะอันนี้เป็นเป็นบ่อน้ำลึกมันก็จะมีปลาร่วมอะนะ
ครับ ทีนี้ ครับ ป่าร่วม
ปลาบึกปลากระโห้
ครับ เอา
ปลานิลปลา
ครับ <laughs> แสดงว่า
<laughs> หลายปลาอยู่นี่
อาหารการกินเฮานี่มันก็บ่ค่อยได้ซื้อแม่นบ่
แทบจะบ่ได้ซื้อได้ซื้อคือเครื่องปรุง
ครับ โอ้ครับ
เนาะเครื่องปรุง <chuckles>
อยากกินปลากับไผ่แหมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยากกินไข่กับพุ่นคอกเป็ด
การใช่ค่ะ
อ่ะไก่ก็ย่างมาคอกโอ้
อยากกินผัก กินผักก็เข้าสวนบักหุ่งอิหยังเราก็มีปลูกไว้เบิด
ครับ ครับ
ครบมะขามเทศเดี๋ยวอีกหน่อยเพิ่นก็ออกอันเนี้ยดอกดอกเริ่มออกแล้วนะ
อืม ครับ เออ
เพราะว่าเก็บมาสองปีแล้วเด้มะขามเทศ
มะขามเทศครับ
ค่ะ
คนเขาบ่ค่อยปลูกกันเด้เนี่ยคือ
ใช่ ไอ้นี่จะทำแบบไม่ค่อยเหมือนใครเด้อเพราะว่าอ่า
ครับ โอ้
พ่อบ้านเพิ่นเป็นคนโคราช
ครับ
คนโคราชทั้งโน้นเขาชอบกินมะขามเทศเพิ่นก็เลยเอามาปลูกด้วยความชอบ
อืม ครับ
คือเฮาชอบหยังเฮาก็สรรหามาปลูกค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้อ่า <laughs> คนพื้นที่ก็เรียนรู้ที่จะกินกับเรา
ครับ อืม
กลายเป็นว่าเราขายได้ดีบ่พอค่ะ
อืม
เวลาเพิ่นออกมาบักขามเทศนั่น
ครับ ความ
ทั้งอ่า
มันเป็นความแปลกในพื้นที่
ใช่ค่ะ
พื้นที่นี่เขาบ่ค่อยเฮ็ด
ใช่ค่ะ
บัดนี้การตลาดเฮามันก็เลย มันขายง่าย
มันก็เลยง่ายค่ะครั้งแรกๆนี่ก็จะยากหน่อย
อืม ครับ
เพราะว่าเขาบ่รู้จักเขาบ่เคยกิน
ครับ
คนบ้านเฮาเขาบ่เคยกินหยังเขาก็จะบ่กินเลยแม่นบ่
อืม ครับ ครับ
ก็ให้เขาชิมค่ะ
อืม
ก็ขายถูกๆกับปีแรกๆอะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ แจกไว้แน่ขายถูกๆแน่ เพื่อให้เขาได้ลิ้ม
เพื่อให้เขาได้กินเพราะว่าบ้านเฮาเนาะคนบ้านเฮาถ้าเขาบ่เคยกินเขาก็จะบ่กินอีหลีเดะ
ให้ลอง ครับ อืม ครับ เขาติดใจแล้วก็จังว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เนี่ย
ก็คือปีที่สองเรามาขาย
ครับ
มันไม่พอกันเนาะ
ไม่พอกัน
ครับ
บ่พอ
โอ้การตลาดโอ
ควักเรียกเลย
ค่ะ
้
สั่ง
ครับ
ทำ
จองเลย
อืม
มันให้เขาขายโลจักบาทครับสำหรับมะขามเทศ
ร้อยยี่สิบ
โอ้แสดงว่าราคามันสูสีกับทุเรียนตัวนั้น
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนั้นนะสองปีที่แล้วกับปีที่แล้วเนาะ
<laughs> ครับ ครับ โอ
ปีนี้บ่ฮู้ว่าตลาดจะเป็นแบบใด
้ ครับ
ก็คือราคาขึ้นลงตามตลาดถ้าก็ยึดตามตลาดนั่นแหละ
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
มันก็น่าสนใจเนาะครับเนาะ
ขายพันธุ์น้ำอืม
อ่า ขึ้นอยู่
ขายพันธุ์นำ
อ่า
ค่ะ
ครับ มีกิ่งตอนกิ่งหยังพร้อมบ่ครับอยู่นี่
ก็จะมีอยู่ครับ
เอ่อ
ครับ
ต่อไป ก็จะทำ
คือเฮาเรียนรู้ไงเฮาทำไปก่อนแล้วลูกค้าต้องการหยังเฮาก็มาเฮ็ดตามจังซี้นะ
อืม ครับ โอ้
เพิ่นไปกินแล้วเพิ่นก็ชอบเพิ่นก็อยากเอาไปปลูกเพิ่นก็ถามหากิ่งพันธุ์
ครับ เออ
เฮาก็เลยมีความคิดว่าจะตอนกิ่งไว้จังซี้น่ะนะ
ครับ อืม
คือเฮาต้องลงมือเฮ็ดก่อนเฮาจะรู้ว่าทิศทางมันไปแบบใด
ครับ ครับ อืม
<laughs> นะนี่คือข้อคิดข้อหนึ่ง
ครับ
อ่า
ลงมือไปก่อน
ค่ะเฮาลงมือไปก่อน
ครับ ที่แรกเขาปลูกเขาก็ว่า มันจะขายได้บ่เขาก็อืมประมาณนั้นครับ
ใช่คิดหนักคือกัน <coughs> แม่นเพราะว่าเฮาบ่รู้ตลาด
พาไปเบิ่งโซนทางหนานะครับ เนี่ยมี
ค่ะ
หยังเนี่ย
โอเค
ครับ อยู่นี่ก็จะมีเป็ดไข่เนาะแม่เนาะ
เป็ดไข่
เป็ดไข่นะครับ พี่น้องเนี่ย
อืม
อุ้ยหลายอีหลีนะครับ พี่น้องเนี่ย
เป็ดไข่หัวจุก
เดี๋ยวปิดโอ้
เป็ดไข่หัวจุกนะครับ พี่น้องเนี่ย สำหรับคลิปรายละเอียดของเป็ดไข่ป้าเจิดก็ได้ไปเจาะให้พี่น้องฟังแล้วเด้อครับเด้อจังเขาเขาไปเบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาดอกสองตัว อันนี้ขอพ่อพันธุ์เพิ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ถ้าอยากเบิ่ง
ตัวนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของไก่ ครับ
มันมันก็หลายอยู่ทางนี้ก็คือการขอพ่อแม่พันธุ์เปิ้ดเข้าไป
ครับโอ ป้าดตัวใหญ่เนาะแม่เนาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเนี่ย
ก่อนจะเต็มนี่เหรอ
ครับ
ไก่งวงเต็มนี่เลย
ตัวนี้ไก่ว่าง
ก็ไก่งวง
ครับ เอ้ย
แต่ก่อนหลายอยู่
เมื่อก่อนมันก็เต็มน่ะแล้ว เต็มชั้นเต็มหยังนะไข่ไก่ง่วงในนี่
แต่แต่กี้จะเป็นฟาร์มไก่ห่วงมันบ่ครับแม่อยู่เนี่ย
แม่นค่ะ
ครับ โอ้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวแห้งเนาะแม่เนาะ
อันนี้
ครับ
หลายอย่าง
ผสมผสาน
จนเหนื่อยนี่ล่ะเฒ่ามาแล้วก็บ่ไหวต้องลดลง
ครับ ครับ
เหลือสองอย่างนี้นะต่อ
<laughs>
ลด
ไป
ลดปริมาณลง
ค่ะอันนี้นี่พืชตัวใหม่ของเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิอันนี้ให้แต่ว่ามันยังมื้อแลงเนาะมันบ่อันนี้
ครับ
มันได้
มันนอนมันนอน
ทำการนอนแล้วหยุดแล้ว
อืม
อันนี้พืชอันที่เฮาเฮ็ดตัวใหม่ เป็นถั่วบาซิน
ถั่วบาซิน
ถั่วบาซิน
ครับ
คุณสมบัติเพิ่นเพิ่นจะเป็นพืชคลุมดินค่ะ
อืม ครับ
พืชคลุมดินคลุมหญ้าเฮาปลูกไว้เพื่อความสวยงามได้คลุมดินได้
อืม ครับ ครับ
ดอกเพิ่นนี่ นี่มันจะออกกันยามมื้อเช้าเพิ่นจะชูช่อสวยงามเลยนะแต่ว่า
ครับ โอ้เป็นทั้ง ไม้ดอกก็ได้บ่
อ่าได้ค่ะ
ครับ
ได้สองอย่างเป็นไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็เป็นพืชคลุมดิน
คลุมดิน
สนามหญ้า
แมนค่ะ
ครับ
เหยียบย่ำได้
ปลูกแท่นหญ้าได้เลย
เอา
เหยียบย่ำได้
ข้อดีเพิ่นก็คือเขาเหยียบย่ำแบบนี้แบบแบบแม่เหยียบืนี่เพิ่นเพิ่นก็บ่ตาย
ครับ อ มครับ เหยียบเลย
เหยียบเลยเพิ่นก็สามารถขึ้นได้ค่ะ
บ่เป็นหยัง ครับ
แล้วทีนี้ขยายพันธุ์ง่ายนี่
อืม
อนาคตแม่จะตัดกิ่งขาย
ครับ
เนี่ยตัดตัดกิ่งขาย
นี่ ครับ
เอาไปชำก่อนมีชำไว้อยู่
แสดงว่าพี่น้องเขาอยากเฮ็ดสวนหยอกสวนยอมอยากได้เขียวๆจังซี่
ได้ค่ะติดต่อมา
ก็เอาตัวนี้ไปปลูกแทนได้เลย
แท่นหญ้าได้เลยค่ะ
ครับ
แท่นหญ้าที่ปลูกหญ้าประดับน่ะนะ
โอ้ มันดูแลง่ายบ่ครับแม่
มันดูแลง่ายแล้วก็มันทนแล้ง
โอ้ทนแรงนำ
ทนแล้งทนต่อการเหยียบย่ำ
ครับ มันเป็นปุ๋ยพืชสดให้เฮาได้บ่
เอ่อได้ค่ะ ก็มีแร่ธาตุสูงเหมือนกันเป็นพืชตระกูลถั่ว
อืม ครับ พืชตระกูลถั่ว
แต่ว่าเขาเป็นชื่อเขาถั่วบา
ครับ ครับ
ข้อดีของมัน
ซิน
โอ
คือมีดอกด้วยดีกว่าสนามหญ้า
้ มันมีดอกสวยงามนำ
ใช่มีดอกสวยงาม
ครับยามมื้อเช้ามันก็จะโชว์ขึ้นจังซี่
ใช่ เดี๋ยวจะส่งภาพให้เด้อ
ครับ ครับมันมีหมากบ่ครับเนี่ยสำหรับ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์โดยโดยกิ่งค่ะ
มันจะขยายจากกิ่งพันธุ์ อืม
แต่ละกิ่งมันก็จะมีอันหลากออกมานี่นี่
ครับ แสดงว่าพี่น้องเขาซื้อไปเขาก็ขยายต่อได้เรื่อยๆ
ถ้าไปเบิ่งหมองช่ำแม่นค่ะ ขยายต่อได้เรื่อยบ่มีบ่มีตัน
โอ้ ครับ ครับน่าสนใจ
ถ้าสมมติว่าจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
ครับแต่เขาสิปลูกคุ้มหญ้าอื่นนี่มันได้บ่
ได้ค่ะ
โอ
แต่ว่านี่นี่แหละบักขามเทศ
้ พืชนอกกระแสแต่รายได้ดีเนาะ
นอกกระแสบ้านเราแต่รายได้ดี
ครับ ครับ
คนก็เริ่มหูจักแล้วค่ะ เพิ่นถามหากิ่งล่ะ
ครับ
ถามหากิ่งพันธุ์
อ๋อหักหักหักแล้วก็มาเสียบลงเลยบ่
ฮักฮักเสียบเลยนี่นี่ออกแล้วนี่
ครับโอ้ติดแล้วนะครับพี่น้องนี่
เวลาขายก็คือจะให้เป็นแบบมีหลากไปอย่างเสียนนะ
ครับ อืมครับ
ดินกบบ่อนมันก็เลยเหี่ยว
ครับ
ดินกบบ่ถึง
ทางปุ่นก็จะเป็นบ่อแหนแดงสำหรับให้อาหารเป็ดอาหารไก่บางหันบ่ครับเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะที่เฮาตักมาหัน
มันจะมีบ่อแหนแดงนะครับเขาก็เลี้ยงไว้สะบงสมโอ
เอา เอาเสียมส้มโออะไรนี่แดงสยามบ่
ส้มโอแดงเวียดนาม
แดงเวียดนามอ้าว
มีต้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้แดงจักรพรรดิเอ้ยออกออกหน่วยแล้วนี่บัก
สอง
โอ้เอ้ามันคือ
ม่วง
แดงจักรพรรดิ
เป็นดอกไว้แท้
เออ นี่
แดง
เป็นหมาก
เป็นหน่วย
จักรพรรดิ
แล้ว
แล้ว
ครับเนี่ย
แดงจักรพรรดิ
แดงจักรพรรดินะครับทางปุ่นก็จะมีฝรั่ง
อืม ครับ
ฝรั่งแล้วก็ไอ้นี่
อันนี้ เพชรนนไทย
เพชรโนนไทย
ครับ
อันนี้สีชมพูนี่ตัวนี้
คนละพันธุ์
อ
นี่สีชมื
ม
พันธุ์สีชมพู
พู
ครับ
นั่นจะออกกันนะ
ชื่อพันธุ์นะ
เปาใต้
อ้าวเบาใต้ก็ออกแล้ว
รักออก
ครับเริ่มเป็นดอกแล้วนะครับพี่น้องเนี่ย่
นี ออกไว้แท
เป่า
้
ครับ
ออก
มะม่วงเบาใต้
รักออกแค่นี้ไม่รู้เรื่องเลย
เอาตาย <laughs> มันจะออกอยู่หลายฤดูบ่สำหรับสายพันธุ์เนี่ย
จังว่าเนี่ยพึ่งพึ่งอันนี้คือกัน
ถ้าออกตลอดปีไม่
ครับ
ยังไม่รู้
พึ่งออกให้เห็น
ครับ
นี่ล่ะเพิ่งเริ่มให้ผลผลิต
เออ บ่อนี่เขาก็เลี้ยงปลาบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ปลา
บ่อนี้ก็จะมีปลาทับทิมปลานิลสอง
ครับ
ปลากดเหลือง
อย่าง ปลากดเหลือง
อืมปล่อยลงในหน้าเขาเขาเลย
ค่ะเพิ่นก็ไปหาสนในป่า
ครับ
ครับ
เขา เพราะว่าเขาเป็นปลากินพืชเนาะเขาก็จะหากินในนี้แหละ
ครับ อืม ตัวนี้ก็ปลูกเป็นแนวรั้วไปนำ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ เป็นตัดแต่งครับ
ครับทางนี้ก็เป็นบ่อปลาอีก
อันนี้คือแปลงผักบุ้งแหละแต่ว่ามีปลาเข็งอยู่
ครับ
หลังอันนี้ทับทิมสยามเลย ฝรั่งเนี่ย
อืมทับทิมสยาม
อ่า
เออ
เนี่ยถ้าแหนแหนมันอยู่กลางแจ้งมันจะแดงอย่างนี้เฮาว่าในว่าในตัก
ครับ โอ้ ครับ มันจะแดงเลย
แม่นค่ะแดงจังสิก็บ่มีปัญหาคือเอาตักลงไปใส่ให้บ่อปลาเลย
อืม ครับ
เติมเปิดน้ำมาแม่เธอจะได้ตักได้เพราะว่านี่มันตื้นนะตักไม่ได้ ไม่ก่อยแน่ระวัง สวนไว้อันนี้เล็กๆน้อยๆ
ตัวนี้คือสวนสวนสวนหน่อย
<laughs> อย่างละเล็กละน้อย
ครับ เป็นเป็นสวนพืชผักสวนครัวเนาะแม่เนาะ
ค่ะแมน
ครับ ตัวนี้จะเป็นสวนพืชผักสวนครัว
ถึงเวลาก็ปลูกปลูกพืชผักไว้กิน
ครับอืม หลักๆเขาก็บ่ได้ไปซื้อทางอื่นเนาะ
ค่ะ
บ่ได้เสียเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้
แมน
อย่างเข้าสวนนี่ก็แล้ว
ใช่เธอมันจะออกดอกหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะใช่บักบักฮุ่งผู
ครับ
เพราะว่าเพิ่นใส่อันฮอร์โมนแปลงเพศ
ครับ เอามันซอยได้อีหลีบ่
มันก็ ซอยได้อีหลีน่ะเป็นหน่วยเฉยเลย
ได้คือมันมด มดฮอร์โมนกับมดสภาพ
ครับ
เออ
เหมือนกัน
โอ้
เหมือนผมว่า
เก็บสองรุ่นล่ะจังหวัดเพิ่นได้นี่
มันหาซื้อก็ได้ครับ
ฮอร์โมนแปลงเพศ
ค่ะ อันนี้ข้อดี
เอ้านี่ยังครับเนี่ย
แปลกๆบ่
ครับ
ตอนบักฮุ่งน่ะบ่เคยได้ยิน
ตอนบักฮุ่ง
อายุนี่ตอนใดน่ะตอนแล้วออกรากเฉยเลยก็เลยตอน่ะนะ
ครับ อืม
ที่อยู่ในกระถางอ่ะแม่น
ออกรากแล้วก็ไปปลูกตัวในสายพันธุ์เก่า
แม่น ได้สายพันธุ์เก่าแล้ว
สายพันธุ์เก่า
ครับ
ก็ดกสายพันธุ์ที่เฮาชอบอ่ะนะ
โอ้
อย่างจังซี่มันสูงแล้วเฮาอัน
ครับ
เฮาจะเอากินเฮาเก็บเกี่ยวยากแม่นบ่เฮาก็ตัดมันลงมา
ครับ
ตัดมันลงมาเพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่
ครับ
แม่น
แล้วเฮาก็มาถาตอนเอากิ่งมันจังซี่นั่นนะ
อืม
มันได้เพิ่มอีก
ครับ
เพิ่มมูลค่า
ได้กินเร็วกว่ากันบ่
ได้กินเร็วกว่ากันแล้วก็ได้พันธุ์ดั้งเดิม
ครับ ในพันธุ์ดั้งเดิม
พันธุ์ดั้งเดิมที่เฮาชอบ
อยู่ข้างหน้า ต้นที่เอาตัดกิ่งตอนไป
นี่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  อย่างนี้มันเฒ่าแม่นบ่ล่ะมันอายุหลายเฮาตัดลง้มาเพิ่นก็แตกตั้งเท่าใดกิ่ง
ครับ โอ มันก็แตกง่าขึ้นเลย
แม่นแตกง่าขึ้นเฮาก็มาตอนเอานี่
ครับ โอ
นี่ก็ตอนเพิ่ง้ตัดไปปลูกได้นี่ที่อยู่กระถางนั่นเดี๋ยวไปถ่ายตรงกระถาง
ครับ อืม
หลายต้น
ครับไปเลยครับ
ตอนในหลายต้น
อืมต้นหนึ่งสามารถได้เข้าขยายออกไปอีกได้อีกหลาย
นี่นี่บักฮุ่ง แม่นค่ะมันมันตรงสายพันธุ์ไอ้ที่แน่ๆน่ะนะ
ครับ ครับ
ต้นนี้มันแซ่บเอาต้นนี้ไปเลย
เฮาเฮาบ่ต้องโดนหลอกอันนี้นี่จะเอาไว้ให้ฟัง
โอ้หลายอีหลีเนาะบอกโอ้โห นี่บอกเพิ่นขั้นหน้าทองคำ
แม่นนี่ล่ะคะน้าทองคำ
<laughs> ย่างว่าได้ก็พอแต่เงินเนาะ
อึบ
ครับ
<laughs> นี่มีทั้งมะขามเทศบักฮุ่งคา
ต้นนี้ครับ ผม
อืม
ส่งให้ตลอด แต่ว่าตอนนี้
นี่
นี่ก็ดกนี่เห็นไหม
มันเยอะอยู่ ต้น
ครับ
คือนี่มันสองปีแล้วเด้
ครับ
แต่ว่านี่มันเป็นพันธุ์เตี้ยเตี้ยชุมแพสอง
เตี้ยชุมแพครับ
อืม
ปีแล้วเด้แต่ว่าเพิ่นเตี้ย
สองปีแล้วก็ปีที่สามตัวนี้
ครับ โอ้
อ่ะมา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 
คันแท้หน้าหนึ่งนี่ปลูกของหลายๆอย่างแห้งเนาะครับเนาะ
มามามานี่ให้ดู
ครับ
ฮอลแลนด์เลย
อืม เพื่อนเพื่อนนี่เป็นเขียวสามรส
ครับ อืม
แต่ว่ากิ่งเนี่ยกิ่งเอามาเนี่ยเรามาเสียบยอดใส่แบบนี้
ที่เขามาทาบนี่บ่ครับ
เอามาถาบกิ่ง
แต่มันออกดอกเลย
มันออกดอกเป็นปุ่มเลยนะเดี๋ยวจะให้
อืม ครับ
สองอัน
เบิง อันที่ทายใบอันเก่าอะนะ
เฮาเอาตามันเพิ่นบ่ครับมาเสียบ
เอายอดมันค่ะเอายอดมันยังสีมามาเสียบถาบลงนี้
เอายอดมัน ครับ อืม
ไอ้นี่จะเป็นอัน
นึกว่ามันจะออก
เบาใต้
มีจักสายพันธุ์ครับอ่ะต้นเนี่ย
ไอ้นี่เบาใต้
ครับ
ไอ้นี่อ่าผิงกัวเหวิน
กินก็เหวิน
ครับ
เอ่อบนขึ้นมา
ไอ้นี่ไข่พระอาทิตย์
ไข่พระอาทิตย์
ครับ
ไข่พระอาทิตย์แล้วก็เขียวสามรส
สามแล้ว สี่
คือต้นแม่มัน
ครับ
เนาะ
อืม
แล้วอะไรอีกเธอ
ไอ้อะไร
อันนี้
ไอ้
นี่อะไร
อะไรหน้าไทโกะโชยโชยโนะ
เอ่อ ไท โกโทโยโนะก็คือก็คือ
อ่าสายพันธุ์
ไข่พระอาทิตย์
ไข่พระอาทิตย์นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าไข่พระอาทิตย์สองกิ่งใช่ไหม
แดงจักรพรรดิตรงนี้อยู่
อ๋อแดงจักรพรรดิเพิ่นว่าคือ
ต้นเดียวสี่หาสายพันธุ์ย่างเข้ามานี่ได้กินวัตถุรส
ต้นเดียวเนี่ยค่ะค่ะ แมนค่ะถ้าเบิง
<laughs> ครับ
ช่วงฤดูอ่ามะม่วงจะมาเด้อ
ครับ
มันเป็นหน่วยล่ะจะมาไทยเพิ่นืเบิง <laughs> อันนี้หนึ่งสองค่ะต้นเดียวนี่หนึ่งสองสาม
อ ม ครับ เมืองหมกม่วงหลายสายพันธุ์ต้นเดียว ดูเรียกต้นเดียวได้กินหลายหลายสายพันธุ์เลย
ค่ะ
นี่ก็
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีปลาเข็งปล่อยเข้ามาอยู่
อืม ครับ
ปลาเข็งยักษ์เนี่ย
ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเชียดกับคุณแม่มนก็ขอลาด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>